สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มากันที่ธาตุ ดินพฤษภกันย์มังกร หนึ่งถึงสิบหก สิงหานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไปนะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันเป็นดวงทั่วๆไปอย่างที่บอกนะคะ อาจารย์เป็นทุกๆกำลังใจ ทุกๆกำลังใจที่กำลัง เกิดวิกฤตการในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของอะไรต่างๆ ขอให้คุณผ่านวิกฤตไปได้ ถ้าเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไร เป็นพลังงานบวกๆให้นะคะ โอเคไหม คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก มากถึงมากที่สุด ใส่แมสล้างมือ อย่าไปสถานที่เสี่ยงเสี่ยง ถ้าต้องไปและมีความจำเป็น ใส่แมสล้างมือหนาๆหน่อยนะคะ เพื่อคนที่เพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะคะ โอเคไหม มา ธาตุดินได้แก่พฤษภกันย์มังกร นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณใน หนึ่งถึงสิบหก สิงหานี้จะเป็นเช่นไร อือฮึอาจารย์เจอเรื่องของการงานการเงินก็จะบอกด้วยละกัน จะ จะจะไอ้นี่ไปด้วย จะใส่ให้ไปด้วย ถ้าเห็นอะไรเตือนก็จะเตือน ไพ่ใบแรกหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักเลยค่ะ แล้วก็ในด้านความรู้สึกในด้านความรักหรือตัวตนของคุณมีห้าใบ คนที่คุณรักห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบ ไพ่ใบแรกเป็น Page of Wands คุณได้เริ่มอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นกิจกรรมใหม่ๆ เริ่มสิ่งใหม่ๆ ทำให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉง ทำให้คุณมีความรู้สึกดีๆนะคะ คุณอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ กับคนที่เข้ามาร่วมงานกับคุณ คุณอาจจะมีการได้ศึกษา ได้การเริ่มต้นหมายถึงการมองมอง อ่าไปถึงการเริ่มต้น เช่น เรียนออนไลน์ เรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม เรียนทำอาหาร เรียนโหราศาสตร์ คุณมีโอกาสเหล่านั้นภายในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ มีความรู้สึกถึงมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในหัว คุณอาจจะได้พบคนที่รู้จักได้ทักได้ทายกับใครบางคน สถานการณ์การเงินล่ะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตั้งต้น คุณอาจจะมีงานอะไรเข้ามาใหม่ๆ เป็นจ็อบพิเศษ เป็นจ็อบพิเศษ มีงานอย่างสร้างสรรค์นะคะ เป็น เป็นธุรกิจที่ถ้าคุณได้ดีลกับธุรกิจ หรือร่วมงานกับคนที่อายุน้อยๆ ก็คงจะไปได้ดีเหมือนกันนะคะ การงานก็ ไปได้ดีเหมือนกันแต่ว่า คุณเป็นคนเก่งอ่ะอย่าต้องอย่ากังวลที่มีความกังวลใจความไม่ปลอดภัยหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณจะบริหารจัดการได้เพราะคุณเป็นคนที่เป็น Emperor ทีเดียวเป็นคนที่ชอบสั่งชอบ control และคุณมีแนวคิดแนวปฏิบัติหรือคำแนะนำดีๆให้กับคนอื่นเสมอๆคุณได้คุณยังมองไปถึงเรื่องของความรักการไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองคนอื่นเขาเข้าคนเก่าๆคนไกลๆคนที่จากไปพยายามตัดอกตัดใจหรืออยากส่งข้อความหาการสื่อสารใดๆก็ตามบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกความรู้สึกแต่บางคนนั้นยังไปสืบไปส่องถามว่าจะส่องได้ไงอาจารย์บล็อกแล้วก็ปลดบล็อกสิคะปลดบล็อกแล้วก็ส่องส่องแล้วก็บล็อกต่อประมาณนั้นแหละ <laughs> ทำบ่อยปะ ตอบมีเมนด้วยโอเคดินจ๋ามีใครสักคนที่คุณเดินจากเขาไปหรือใครสักคนที่คุณ คุณจากเขามาเขาจากคุณไปตอบในเม้นด้วยค่ะยังความเศร้าใจเสียใจความกังวลคุณเป็นคนที่ถามว่าเสียใจมากไหมก็ไม่อะคุณเป็น The Emperor เพราะฉะนั้นคุณอาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆมีลูกน้องมีบริวารเยอะแยะชอบสั่งชี้นิ้วสั่งคนอื่นจนชินเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ใดๆคุณมีเก้าถ้วยคุณก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีมีก็ได้ไม่มีก็ได้และคุณก็ค่อนข้างรักตัวคุณเองมากถึงแม้ความสัมพันธ์ใดๆมันมี The Moon อ่ะคุณมองแล้วความสัมพันธ์ที่มันไม่ปลอดภัยหรือความสัมพันธ์ที่มีความรักในที่ลับๆระวังความลับจะถูกเปิดเผยนี่จ๊ะอย่าใจร้อน ในความสัมพันธ์ The Tower คุณอาจจะไปได้รับข่าวสารบางอย่างกับคนที่คุณเคยรักและทำให้ความรู้สึกของคุณกับเขามันพังลงไปด้วยความรู้สึกเขาโพสต์อะไรสักอย่างที่คุณไปส่องเห็นแอบไปรับรู้ว่าใครมีคนมีใครเขามาจีบคนนี้คุณก็อาจจะทำแบบ เลิกคิดเลิกหวังเลิกรู้สึกแบบนั้นก็เป็นได้เหมือนกันเบื่อเซ็งเป็ดนั่งน้อยสี่ถ้วยความรู้สึกที่ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ประมาณนั้นคนที่คุณรักรู้สึกยังไง King of Pentacles Queen of Wands Justice the Death King of Cup คุณอาจจะคุยกับคนธาตุลม เมถุนเมธาตุลมเมถุนตุลกุมเมนตุล สิงห์ น้ำกรกฎมีนพิจิก เขาคิดอย่างไรกับคุณเขาค่อนข้างควบคุมอารมณ์และความรู้สึกได้ดีคนคนนี้อาจจะเป็นไม้ก็ได้ไม่เป็นไม้ก็ได้มีเสน่ห์ในตัวเองมากมีความเก่งมีความมีเสน่ห์ดึงดูด เป็นความรักที่มันไม่ดีเขาก็ ปล่อยมันเขามีเก้าเหรียญคุณมีเก้าถ้วยต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะต่างคนต่างรักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยเหมือนเขาวิ่งตามเขารักคุณอะเหมือนเขาต้องการเขาเขาพยายามทำหลายๆอย่างให้กับคุณและแต่ในความสัมพันธ์ที่คุณไม่ใส่ใจไม่สนใจเขาก็เลยไปข้างหน้าแล้วค่ะเขาก็ไปรักตัวเขาเองละอืมเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันยากลำบากนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตแนวโน้ม ต้องอดทนค่ะไพ่บอกว่าต้องอดทนการเงียบเฉยการอยากได้อะไรคุณถ้าคุณอยากได้อะไรหรือคุณคิดถึงใครสักคนนะคะขอโทษนะคะเอาโทรศัพท์ไปดิ ถ้าคุณคิดถึงใครบางคนคนเก่าๆคนไกลๆคนที่จากไปมีโอกาสมากมายที่จะหวนคืนกลับมาเป็นความรู้สึกที่คิดถึงคนเก่าๆอยากให้เขากลับมายังมีความรู้สึกดีๆต่อการ in love อยู่ love love ไพ่ของ Two of Cups ต่างคนต่างชอบกันรักกันแต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนิ่งเฉยยิงทิฐิเออประมาณนั้นเธอไม่ทักฉันฉันก็ไม่ทักเธอเธอไม่คุยกับฉันฉันก็ไม่คุยกับเธอประมาณนั้นความสัมพันธ์มันจะพัฒนาได้ไหมล่ะแบบนั้นก็ยากต่อการพัฒนานะมันก็ยากที่จะเดินต่อไปในอนาคตได้เหมือนกันนะคะถ้าเป็นแบบนั้นแต่ถ้าความรักครั้งนี้คุณอากาศจะกำลังคิดถึงใครบางคนคนเก่าๆคนไกลคนที่จากไปแล้วคนที่มีอายุน้อยกว่า ยังต้องอดคุณยังต้องอดทนกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ดิน The Wheel of Fortune จักรวาลเวลาจักรวาล จักรวาลจะเหวี่ยงคนคนนี้กลับมาหาคุณอีกไหมเขาคิดอย่างไรกับคุณเขาไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตนะคะ เขาโฟกัสกับสิ่งที่เขามีเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ที่คุณคุยกันอยู่สองคนรู้กันอยู่สองคนคนคนนี้เป็นคนที่เสน่ห์แรงอย่างที่บอกเป็นคนเก่งเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยากอยู่ก็อยู่อยากไปก็ไปไม่อยากอยู่อยู่ไม่มีความสุขก็ไม่อยู่คือค่อนข้างมีทิฐิในตัวเองค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างมีทุกอย่างในตัวเองเขามีสิบถ้วยใช่นะเขามีสิบเอ้ยไม่ใช่สิบถ้วยสิบเหรียญเขามีสิบเหรียญเขามีงานเขามีเงินเขามีความฉลาด เขาก็อาจจะไม่ง้อคุณ <laughs> แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะ The Lover คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุน ราศีเมถุน อ่าคุณล่ะกับ คุณกักความรู้สึกของตัวเองคุณเครียดกับอะไรอยู่คะอยากเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนหรอมีคนมาขอโอกาสจากคุณอ่ะมีเด็กมาหยิบยื่นความสัมพันธ์หยิบยื่นไมตรีให้มีเด็กเข้ามาน่ะ คุณอยากได้ไหมล่ะถ้าคุณอยากได้คุณก็กลับไปทักเขาละกันคุณต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง The The Devil Devil มาบอกว่าคุณยังผูกติดยึดติดอยู่กับใครบางคนที่ได้ห่างหายกับเด็กคนนี้มีเด็กเข้ามาแต่ความสัมพันธ์นั้นมันมีความสัมพันธ์ซ้อนน่ะมันมีความสัมพันธ์สามคนหรือว่าคุณอาจจะคิดว่าคุณน่ะรักเขาแต่เขาไม่รักคุณหรือเขาอาจจะคิดว่าเขารักคุณแต่คุณไม่รักเขาเป็นความคิดของแต่ละคนที่มันไม่สามารถจะไปต่อกันได้ต่างคนต่างคิดคุณคิดอย่างหนึ่งเขาคิดอย่างคุณคิดแต่คุณไม่แสดงออกคุณเงียบคุณเฉยคุณเมยใครเขาจะรู้จ๊ะเขาก็เหมือนกันอ่ะไปต่อสิในบางคนค่ะในบางคนนะคะ เงียบไปแล้วห่างหายไปแล้วเลิกกันไปแล้วมีโอกาสไหมที่จะกลับมา พัฒนากลับมาพูดมาคุยมาเจรจามาพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะกลับมาพูดมาคุยมาดีกันได้ ในอนาคตมีโอกาสไหม Judgment การปลดปล่อย ปลดปล่อยอะไรในอดีตที่มันย่ำแย่ ความรู้สึกที่มันแย่ๆโดดเดดความรู้สึกที่มันแย่ๆคุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิก อ่า King of Cup มีโอกาส มี มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กันได้นะ ถ้าใครบางคนยอมวาง อีโก้ วางอีโก้ลง วางทิฐิลง ถ้าอยากมีความสัมพันธ์นี้ไว้ สามารถที่จะกลับไปเขารอคุณอยู่ คุณก็รอเขา แต่ถ้าคุณเฉยเมย ไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ หรือคุณนั่งอดทนอยู่แบบนี้ ก็ต้องทนต่อไปค่ะ ความหนักใจ ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกว่ามันไม่สามารถไปได้อะคุณก็หนักใจต่อไปละการ The Empress ค่ะ คนคนนี้ ถ้าคุณ ถ้าคุณกลับไปทักไปทายก็เป็น The Empress ของคุณอะเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะ คนที่คุณห่างหายมาไม่มีใครเป็นเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบเท่านี้แล้ว หรือคุณอาจจะคิดว่าคุณเป็น The Empress คุณมีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานที่ดี หน้าตาหล่อเหลาเอาการ หน้าตาสวย เงินก็มี สมบัติก็มี ชีวิตดีๆ คุณก็ไม่ง้อใคร คุณอาจจะคิดว่าคุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้ Justice คุณอาจจะมองว่าก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ เขาไม่ทักคุณ คุณก็ไม่ทักประมาณนั้น เขาอาจจะมองความสัมพันธ์เหล่านี้ว่ามันต้องมีใครสักคนที่ทำอะไรก่อนอ่ะ อืม หรือว่าเขาทักมาแล้วคุณทำฟอร์มเยอะอ่ะ เก๊กเยอะ อ่ะ เขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ คนที่คุณรัก The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง เป็นนักร้อง เป็นยูทูบเบอร์ เป็นคนที่ที่มีชื่อเสียง ทำงานการแสดงก็ได้ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง เขายังมีคุณอยู่ในใจ แต่ถามว่าเขามีคนอื่นมาจีบไหม เม เม เยอะแยะเลย แต่ว่าเขาไม่สนใจ เขาไม่สนใจ เขาไม่เปิดโอกาส เขายังยึดติดใจของเขายังยึดอยู่กับคุณอยู่ และเขาคิดกับคน เขาคิดกับคนอื่น เหมือนที่คิดกับคุณไหมคะ เขาคิดกับคนอื่น เหมือนคุณไหม เขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหมคะ ไม่ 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 เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะความเสียใจนั้นมันยังไม่ได้บางเบา ยังไม่สางซา ยังไม่หาย เพราะฉะนั้นเขาไม่อยากจะเปิดโอกาสให้ใคร หรือไม่อยากเริ่มความสัมพันธ์ใดๆกับใคร เพราะความกลัวเขายังมองคุณอยู่ ยังสืบยังส่อง บางคนนะเป็นคนที่ครอบครัวรู้จักกันก็ได้นะคะ เขาค่อนข้างโฟกัสกับครอบครัวเขาเป็นหลัก ค่อนข้างจะโฟกัสกับงานกับเงินนะจ๊ะ อืม คุณล่ะมีคนใหม่ไปหรือยังคะ ดินพฤษภกันมังกร ใจร้อนเรื่องอะไร โอ้โห ถือดาบสอง สองเล่มเลย มีทั้งดาบ มีทั้งความใจร้อน มีทั้งความ โอ้โห ดาบสามเล่มเลยจ้ะ จะฟันใครจ๊ะ จะฟันใคร มีบางสิ่งบางอย่างในใจที่คุณอยากจะพัฒนาหรือคุณจะทำ มีบางสิ่งในใจที่คุณอยากจะทำ แต่คุณไม่ทำ คุณมีความรู้สึกถึงเจ็ดถ้วย คุณมีคนเยอะ คุณมี ของไม่ขาดเราอะคนคนคนเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่คุณแค่คิด อยากให้เขากลับมาวาดหวังให้เขากลับมาทักวาดหวังให้ความสัมพันธ์จะไปต่อ ถ้าคุณไม่ลงมือทำความสัมพันธ์นั้นก็เป็นยังอีกยังไกลเกินเอื้อม แต่คุณพยายามที่คุณสิ่งที่คุณจะทำคือพยายามที่จะตัดอกตัดใจ หรือกำลังคิดทบทวนว่าในความสัมพันธ์นี้ต้องตัด ไม่งั้นใจคุณก็ไม่สงบ คุณต้องตัดความสัมพันธ์นี้ให้ได้ คุณมีคนใหม่เข้ามานะ แต่เอาไหมล่ะ โฟกัสกับงาน บางคนนะอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน อาจจะร่วมงานกับเด็กๆ แล้วอาจจะไปปิ๊งปังกับเด็กๆ เขามาปิ๊งปังคุณอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะแต่คุณเลือกไหมเจ็ดถ้วยไม่เลือกจ้า สวยเลือกได้หล่อเลือกได้จ้า ไม่เอาจ้า ถ้าฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรคะ เขาหันหลังให้คุณแล้ว The Fool เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ เขาไปโฟกัสกับเงิน Two of Cups รักยังคงมีอยู่ คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ รักมีอยู่ แต่รักแบบว่ารักไว้ในใจ รักไม่เปิดเผย รักไม่ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ ไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิต มีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ มีอิสระเขาชอบการเดินทาง เป็นเด็กคนนี้ อารมณ์ค่อนข้างดี มีความรู้สึกอารมณ์ลันลาลันลาลันลาประมาณนั้น ค่อนข้างจะเก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียว มีความรักไหมมีอยู่กับคุณ ยังไม่สั่งซา แต่ว่าเขาพยายามขจัดมันออกไปจากใจ พยายามโฟกัสกับสิ่งที่เขาเป็น เออ คุณล่ะ ฝากบอกได้จะฝากบอกว่าอะไรจ๊ะ กักขังตัวเองอยู่กับอะไร คุณจะพยายามโฟกัสกับครอบครัวคุณเป็นหลัก คุณรู้ว่าความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างมันไปได้ยากจริงๆ เก้าดาบ เก้าดาบสองดาบไม่ตัดสินใจทำอะไร อยู่กับความเป็นจริงในบางคนนะคะ โฟกัสอยู่กับครอบครัว คุณมีภาระหน้าที่เกี่ยวกับครอบครัวที่ต้องดูแล บางสิ่งบางอย่างในใจที่คุณหยิบที่คุณคิดอยู่ มันอยู่ในใจ คุณเป็นคนควบคุมตัวเองได้ดีนะ ทั้งความรู้สึก ทั้งความคิด ทั้งใจ ทั้งการกระทำ คุณนิ่งทุกทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าอะไรที่มันจะเข้ามาทำให้จิตใจคุณสวิงสวาย คุณเก่ง คุณรู้ว่าคุณควรจะทำอะไร คุณรู้ว่าคุณเป็นแบบไหน คุณรู้ว่าอะไรที่คุณควรจะยืนอยู่จริงๆนะคะ คุณเป็นคนเก่ง อะไรที่คุณต้องการ คุณเป็นคนที่มีแรงผลักดันในตัวเองมาก ถ้าคุณต้องการการงานที่ประสบความสำเร็จ คุณจะผลักดันตัวเอง ทุ่มเทให้กับงานใส่ใจ ทุ่มเท ไปสู่เป้าหมาย เวลาถ้าคุณอยากได้อะไร คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ไม่ย่อท้อต่อความ คือเป็นคนที่มีแรงผลัก มีพลังพิเศษในการที่จะผลักดันคุณอะ แต่เก้าดาบ รักบางอย่างที่มันยังเป็นปรปักษ์รักบางอย่างที่มันอยู่ในใจแล้วมันเจ็บมันก็ยังคงเจ็บต่อไปเพราะคุณมีเก้าดาบกับหนึ่งถ้วย บางสิ่ง คนที่คุณชอบเขาเขาก็ไม่ชอบคุณคนที่คุณคนที่เขาไม่ชอบคุณ คุณก็ปฏิเสธเขา ประมาณนั้นขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะไพ่แนะนำบอกว่าการรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยแล้วคุณไม่ได้ลงมือทำ เช่นถ้าคุณรอคอยใครสักคนทำไมไม่ทักเขาไปล่ะถ้าทักเขาความสัมพันธ์นี้อาจจะกลับมาก็ได้แต่ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาทักเนี่ย สิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่สำเร็จเขาอาจจะไม่ทักกลับมาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้อะไรไม่ลงมือทำได้แต่วาดวิมานในอากาศว่าเขาจะทักเราไหมเขาจะมาคุยกับเราไหมเขาจะมาหยิบยื่นอะไรให้เราไหมรอให้เขาหยิบยื่นคุณก็รอไปเถอะรอต่อไปนะจ๊ะ <laughs> เออ ค่ะคนเราถ้าอยากได้อะไรก็ลงมือทำถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ถ้าคุณไปจีบเดินหน้าจีบคุณเดินหน้าที่ต้องการไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆแล้วรอให้เขามาจีบรอให้เขามาหารอให้เขามาหยิบยื่นรอให้เขามาประเคนก็รอไปเถอะดินพฤษภกันมังกร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอดไซ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย ชั่วโมงนี้นะคะดูแลตัวเองและคนที่คุณรักดีๆ มันสุ่มเสี่ยงกับทุกสิ่งอย่างนะคะถ้าเราอยู่ที่บ้านแล้วเราเรา work from home ได้ก็ทำแต่ถ้าไม่ได้ก็พยายามเซฟตัวเองให้เยอะๆนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยสวัสดีค่ะ